เอา สวัสดีพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง วันนี้ครับมาพอกันอยู่ป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง พาเข้าป่าหาอยู่หากินคือเก่า เอามือได้เด้อพี่น้องเข้าป่าแต่เช้ามื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนำเอาสป๊อป
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาปอกกับสาวปอบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้ามื้อนี้สาวปอบป้ากับปลาแต่เสาคือเก่าจ้ะพี่น้องแต่ว่ามากับสายฝนคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้าก็มาลุ้นเบิ่งจ้าว่าสิได้สิมานบ่แต่ว่านั่งเฝ้าไว้เลยเลยเฮ็ดก่อเนาะ
ฝนอยากลิ้นพี่น้องมื้อนี้ อยาก มาโฮมแหลกกับมานเลยเนาะ
ดอกแรกแหกมานจ้ะพี่น้อง
พูดพี่น้อง
แดงใจวายเลย
แดงใจใบเลยพี่น้อง เอา
<laughs> เลยเลยเนาะ
เอาสป๊อป
อ๋อ
โอ้ยถือฝนนี่แดงคักเนาะ
แม่นจ้ะ มันสะท้อนน้ำถึงถึงน้ำฝนเนาะ
ว่าแต่สิบ่เห็นเนาะฝนนี่เนาะ ยางผ่านมาเมื่อกี้ก็ยังบ่เห็นสป๊อป
โอ้ย อย่าหลินไปมากแม่นเฮ็ดก่อ
อยู่ใต้ใบใหม่เนาะ
แม่น
เอา เห็ดกอแดงพี่น้อง ดอกยางงามเลย โอ้ เอา เห็ดหลังสำหรือเห็ดน้ำหมากครับผม
มีเรื่องซ้ำ เฮ็ดน้ำมาก <laughs> อืมแม่น
แม่นบ่ ดอกหนึ่ง
อันบ่แม่นตัวนี้
เห็ดหยังครับผม
เฮ็ดกอ
จักดอก
สอง
สองคุณบ่
เอ้ย
อู้ดอกแบบใหญ่เลยเนาะ บ่มีคนมาบ่
คนนี้มาแต่อย่าซ่าได้แต่ยังเฮ็ดเพิงไว้
เนาะ เพิ่งหยัง
เฮ็ดเพิงน้ำอ้อย
เพิ่งน้ำอ้อย
อืม
เอา ส่งสิคืออยู่พี่น้องอุ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปในวันนึง ให้ถ่ายรูปในวันนึง เอา
เอาเลยเนาะ
เอาเลย
เฮ้ย อุ้ย
อู้ดอกนั่นแห้งงามแห้งเนาะ
งามคือ
โอ้
คือละ อุ้ย หมอกไทยวะ
เอารูปบอกรูปบอกสิถ่ายรูปไหม
แบบสวยเลย
อย่างงามเลยพี่น้อง ถ้าเฮ็ดกอนี่สีแดงขึ้นกองพี่น้อง
ถือฝุ่นดิ
<laughs> ฮะ รุ่นเบิ่งห่มนี่สิมีจักจักดอกเนาะสปอบเนาะเอาสปอบบ่พอเฮ็ดเพิ่งน้ำอ้อยไว้พี่น้อง นำไปเบิ่งเบิ่งว่าสิมีจักดอกอยู่หั่น เป็นลายบ่ที่แรก บ่มีหมู่คนบ่หึ เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้อง
อ่ะ คงสิมานแต่สับอยู่เด้อจ้า
ต้น ต้นนั้นเฮ็ดทานนี่เฮ็ดหยัง
จังหวะยักให้ใครเบิ่งกัน
แกะแล้วเบิ่ง ถ้าเป็นเฮ็ดทานจะได้ไปเบิ่งเฮ็ดทาน
อุ้ยเฮ็ดทานอีหลีเว้ย
ทานหน่อย
ทานตูน
ทานต้น
แม่น
เอาจังมานำเบิ่ง คือนอนตะแคงแนวเนาะ
เฮ้ยพี่แม่นหมดตัวนี่
เอา
ผึ้งขาลายพี่น้องนั่นนั่นนั่น
โอ้ เพิ่นยังตูมอยู่เนาะ
แม่น ซ้ำนี่เอาได้เลยอุ้ยเสือหน่อยพุ่นเนาะ
แม่น เนาะ
ตรงนี้
ว่าแต่มีดอกเดียวพี่น้อง
สามดอก ออกใหม่เลยจ้า
หลังสัมพี่น้อง
แบบสวยเลยเนาะ ถือฝนเว้ยแนมเห็นไกลขนาดเลย
อยากมือได้เด้อพี่น้องมื้อนี้
แม่นบ่น่ะเออแม่น
ฝนอยากลิ้นฝนทั้งฝนลิ้นทั้งขึมเนาะสปอมเนาะ สีวันใบตองพี่น้อง
ถึงก็ไล่
<laughs> ผมก็ลายสปอตข้างล่างพุ่น
ฮะ
ข้างล่างดอกนึงนั่น
ไปถุงดำเนาะ
ผึ่งดำ
ป๊าดพี่น้องมึงเนี่ยล่ะ
นั่งลงจังเห็นพี่น้อง
<laughs> สี
ดำแหงเนาะ เอาผึ่งข้าลายสักกันสปอบ
ป๊าด
จะไปเบิ่งแดงข้ามพี่น้อง <laughs> ปกไว้ซองดอกเพิ่นเอาแล้วเนาะ
เอาแล้ว นะ
บ่แม่นสิออกใหม่ซะบ่สปอบ
โอ้ยออกออกวัดไป
โอ้ยขาเบิ่งนี่ล่ะ
อืม
จักกะตาเบิ่งเด้เนาะ
นี่นี่จุ่มเพิ่นแม่นบ่
เอา
ออก
อีกตุ่มหนึ่ง
ไหน
ลองลองเคลียร์เบิ่ง
ออกวัดปลายบ่
ลองลองเคลียร์เบิ่ง มีดอกหน่อยเพิ่นอยู่
บ่บ่
เพิ่งน้ำอ้อยพี่น้องอุ้ยสปอบเห็นจักดอก
ดอกหนึ่ง
พูน นางลงเห็นอีกแล้วเด้
ไหน
อันนี้สองดอก
นี่ล่ะ
อย่างงามเลยแล้วนี่อุ้ยสามเหมือนตัวนี้
ฮะโอ
นี่
้ โอ้มันกำลังจูมเนาะไทยนี่ไทยนี่
อืม
นั่นนี่
โอ้ยพี่น้อง
อืม
เอา
อุ้ย โอ้ยพี่แม่นเบิดตัวนี้
เอาเพิ่นกำลังคือโผล่เนาะ
แม่น
หมองเก่าเพิ่นนี่นี่
พูนข้างนี้
เขาข้างในทั้งนั้น ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง
ปาดจะมาตาดีแท้ตรงนี้ล่ะพี่น้อง
ถ้านั่งลงเด้อจังเห็น
อุ้ยขาเนาะ
เอา
ผูดโผกหมูแตง
มีดอกเดียวจิ
มันต้องมีหมู ขาวจ้ะพี่น้อง
หลายชนิดแห่งเด้อพี่น้องมื้อนี้
สารพัดเห็ดอยู่จ้ะ
สารพัดเนาะ
กำลังออกใหม่เด้อจ้า
เอา ผึ้งขาวพี่น้อง
ปาดดอก
ดอกแบบใหญ่เลย
เอ้ย
แต่แนวนี้บ่ได้กินดอกพี่น้องนี่
ดอกหน่อยแห้ง
อืม ดอกดำแห้ง
คนเพิง
โครงการพี่น้อง เอา ย่างผ่านมานี่เด้อพี่น้องเมื่อกี้นี่ คือบ่เห็น ปุ่นน่ะ ปุ่น โอ้เนาะ แต่เป็นแนวใดเนาะมื้อนี้เนาะลุยซะป๊อบ <laughs> ย่างผ่านมาเมื่อกี้พี่น้อง
แต่น่าจะมองบ่ได้
บ่เห็นเห็ด
ถมไว้แท่นก่อน
ปุ่นเอาปุ่นกัน
ถมไป เอาเบิดเลยเด้อเห็นเนาะ เอาไว้บ่ได้
มาทางพี่บ้านพี่น้อง ดอก ถ้าแม่นเอาไว้ได้เนาะ
แม่น ไว้บ่ได้ดอก พระเจ้าก็ลูบเอาคือกัน งามคัก ผึ้งเขาค่ำจ้ะพี่น้อง โอ้ โอ้ย ดอก
มืออ่อนนะพี่น้อง
ดอกดำแห้งเนาะโอ้ย
แต่รุ่นนี้เห็นอยู่นี่
แม่นบ่
แต่ที่ตุ้มๆเนี่ยมันเปรี้ยวแล้วเนาะ พุ่นดอกหนึ่งสปอร์ข้างใน
บกห้อยกินน้ำเนาะ
เนี่ย ดอกยางงามเลยพี่น้อง
บานเห็ดเขาค่ำบานนี่
ดอกงามแห้งเนาะ
แม่นจ้าพี่น้องเห็ดเผิง เผิงขลายจะงามๆจ้ะพี่น้อง ปาดพี่น้องพออีกแล้วมีแต่งามๆตะนาไปเอารถถาเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วพอเก็บถาตะนาจ้ะงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ปาดมีดอกนึงจ้ะ ดอกนึงจ้ะ เผึ่งขาวเผึ่งไข่จ้ะพี่น้อง
ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง
น้ำอ้อยจ้ะน้ำอ้อย มีดอกเดียวบ่
ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง จนบานเบิดเนาะ
บานแข็งติล่ะ โอ้ตัวนี้บ่ได้ตัวนี้ได้อยู่เด้อนี่แต่ว่าบักห้อยกินนี่ขาเพิ่นนี่
อิหยังกินเบิดเนาะ
เอาคือเก่า
พุ่น ดอกหนึ่ง
โอ้ยตัวนี้บ่ได้เป็นเสือ
เป็นเสือเนาะ
แม่น
อยู่ผลขึ้นล่าบักไล่หนึ่ง
ฮะ
นั่นข้างหลัง พุ่นนะ
เป็นล่าบ่ โอ้ย
แต่เสียดายแฮงพี่น้องพุ่นนะ
โอ้โหโอ้โห พี่พี่เธอนะได้ใช่ไหมมีดอกนี่
เป็นล่าที่บักไล่เลยเนาะ
หุ่นดอกหนึ่ง แมนเอาเลยเนาะ
เอาเลย
บานแข็งเลยจ้า พี่ โอ้เป็นล่า
บ่ได้เนาะ
ไม่ได้
เป็นล่าที่บักไล่พี่น้อง เอา ไม้รับสปอบพี่น้อง
โอ้ย
ดอกเดียววะ
เห็นดอกเดียว
อันนี้ถ้าสิเปิดออก้แล้ว
โอ อ๋อ
นั่งลงได้จังเห็น
เอาเอาเอา คืออยู่เนาะ ว่ามันคือสิได้นางเล่นคักแท้
เห็นอีกเนาะ
โอ้
โอ้ย เอา
รุนเร่งเนี่ยเนี่ย
สิผ้าข้านไปเลยบาดนี้
ทีละ
โอ้
ทีละ ทายบ่ลูก
อืมถอดมาเลย
เอาเลยบ่
ถ้าหลุดนี่เห็นยากพี่น้อง เอามีดเคี้ยวเด้อสปอบ
คนนี้มามันบ่นั่นเฮ็ดผึ่งเขาโอ้
โอ้ ย
ยปุ่น เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็เป้ย มะหลีนี่เขาก็นำเฮ็ดคือเก่า
เพิ่งขลายพี่น้อง
มีดอกเดียวฮะ
เหลือเพิ่นบ่
<laughs>
ดำแห้งพี่น้อง
จึงสิสิแนมเห็นเนาะ
เมียน
<laughs>
เอา
เพิ่งเขาด้วยจ้า
คือมาออกอยู่ทางโขกจังซี่ล่ะตะปอ
อืมออกน้ำหอม ก่อ
ผมก
เนี่ย เพิ่งเขาเด้อพี่น้อง
กล่องอาจสิมั่วแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้
<laughs> ขึมเนาะอากาศขึมฟ้าขึม
เมียน
เพิ่งค่ะ
เพิ่งเขาหรือเพิ่งข้ามซะปอ
เพิ่งข้ามหน่อย <laughs> นี่ล่ะโอ้ยว่ามันใบตองกระโหลด ออกใหม่เนาะ
เนี่ย ดอกสำคัญเนาะกับเพิ่งเขาเนาะ
แม่น <laughs> สีกับสีเป็นใบตอง เพิ่งข้าม
เป็นเพิ่งข้ามหน่อยพี่น้อง
อืมขาใหญ่เนาะ
เอา
เฮ้ย
เคลียร์สปอบเคลียร์
สามดอก
เคลียร์คักๆจักดอก
สามดอก สาม พี่ ตะปุกอยู่อุ้ย
โอ้สีขาวเลยเนาะ ดอกบางใหญ่เลยวะ
แม่น ถ่ายรูปเนี่ยก็งามเลย
อีกพี่น้อง อืมบ่ได้เปิดไฟ มามา
เอาเลยบ่
เก็บไปนำทายไปนำ
เฮ้ย พึ่งพึ่ง
ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้ยดอกเนาะ ตะปุอยู่โอ้ยดอกหนึ่ง
เอาสิได้เปลี่ยนเหลี่ยมนะข้างนั้นเอา ดอกนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง
อืม
ขาวจูนพูนเลย
ขาแบบใหญ่ มีสองหม่องเด้อสิพาไปเบิ่ง
เสือเพิ่นบ่นี่วาง
อืม
ดอกหน่อยเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ผึ่งขลาย
สองดอกเด้อจ้าเบิ่งแน่นั่น <laughs> แพ็คคู่
ตัวนั้นตัวไหนโครงการคนละครึ่ง
แม่น
สปอบ
<laughs> ได้ล่ะ
ข้างใน
มีบ่
นั่น
โอ้นี่ โอ้ยเคิงดี
เอาอยู่บ่
เอา
โอ้ย <laughs> เอาสั่นเอาพี่ปัน
ไว้ไม่ได้เป็นเลย ว้าพี่น้อง กำลังงาม
มุยหมูเนาะ
นี่ ของนี่
เอา สองดอกพี่น้อง
เป็นพระลายจ้ะ
กำลังงามเลยเนาะ
แม่นจ้ะ
เอา เห็ดผึ่งเขาค่ำพี่น้อง
โอ้ยยางมาเธอสิพอ
ดอกดำแห้งเด้อ
<laughs>
มันขมิ้นนี่มันข้ามหน่อย
ผึ่งข้ามจ้ะ
ข้ามหน่อยเนาะ
แม่น
เอา แต่บ่อยู่ไหนก็บ่ยังเนาะสปอบเนาะ
เนาะนี่กี่ล่ะ
คุณพี่น้อง โอ้ บานเนาะอันนึงเอาได้บ่นะ
จังว่ามีบานแข็งเนาะ
ตัวนั้นคือว่าบ่ได้แล้วนะ
จนเป็นเสือ
เอา เมิดจนสิแนมบ่เห็นกันพี่น้อง
เหมือนคักเหมือนแน่พ่อลูก
เดี๋ยวก็โยนมา คน
น้ำอ้อยได้จ้ะพี่น้อง ผมเฮ็ดผึ่งกำ
ไหนบ่ จักดอก
ดอกนึง บางอันนี่เก็บเอาแล้วเฮ็ดน้ำอ้อยดอกหนึ่ง ว่ามันอยู่ไกลกันเนาะ
เอาได้บ่ล่ะสปอบ อู้
อืมเป็นเสือซะเว้ย
เป็นเสือเนาะ
แม่น
เอาไปเอาดอกเพิ่นซั่น
ออกยามใดเนาะ
เก็บแล้วเลยสิพาหาทางออกจากดงมัน
อืม
จักอยู่วางใด เอา แดงลำบากพี่น้อง
ข้าวดิดดอกนึงจ้ะ โอ้
เอา พานำเฮ็ดกอก่อนพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาบ่คือแห้งพี่น้องดำแห้ง
ก็ดอกหนึ่ง
ดอกสีแนวนี้มันจังแนมเห็นไว้พี่น้อง
อือ
ดอกสีแดงๆขาวๆไปจังซั่น
ดอกหนึ่งนี่ดอกเดียวเนาะ
แม่นเอ้า เห็นอีกเนาะ
อืม
ดอกหนึ่งพี่น้องเป็นตูมมัน
ดอกหนึ่ง
เอ้าเก็บเอาเลยซะ อย่างงามเลยเนาะ
แบบสวยเลย
มีจักดอกแต่สะปอบ
สามดอกหนึ่ง
อืม
<laughs>
นะ
เอาสองดอก
โอ้เอาได้อยู่บ่ดอก
ได้บานแข็ง
ผึ้งน้ำอ้อยพี่น้อง
มันก็มีดอกเดียว ปาดค่ะ
แต่เก่าผึ้งน้ำอ้อยบ่ออกดอกเดียวเลย
แม่นอยู่ ออกก็ออกบ่ไกลกันนักเนาะ
แม่นเอา
ของเขาเด้อพี่น้อง
เพิ่งเขาหังว่าอยู่มันคือดอกน้อยแห้งเด้อ
<laughs> ดอกหน่อยแห้ง
โอ้แต่เสียดายแห้งเนาะ
โอ้ ยหน่อยหยาดหยาด
พี่น้อง บ่ได้มาเมื่อวานนี้เนาะ อืม เอา
ปาดพี่น้อง ถ้าบ่เฒ่าทิ่มเนาะตะนะ
ถ้ามาเมื่อวานนี่ก็สิมีลุ้นนี่ละสปอบ
แม่นแต่ว่าเฒ่าทิ่มแบบหลาย
แม่น
มึงติล่ะอืมตัวห้อยเป็นเฒ่าหุ่น
พูด
พี่เฮ็ดอันนี้ พี่เฮ็ด
เขาเทียมพี่น้อง ทางนั้นเฮ็ดหยัง
พี่ก้อนแหงเอาเลยเนาะ
อืม เป็นไม้ที่คนบ่ค่อยเที่ยวพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอาได้บ่สปอบ
ปาด โอ้ยแต่สิได้เด้พุ่นเอาไปเฮ็ดเสือบ่
เอ้าบ่เอาดอก ไปเป็นเสือ
ดอกใหญ่นะเนาะ
แม่น
โอ้ย
มางามแฮงแท้สปอบ
มึงเด้อพี่น้องดอกดินจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าเป็นยากะกะแม่นเนาะตะนาเนาะ
แม่น
เอาไปเฮ็ด
เอาไปเฮ็ด
ของหวานก็ได้จ้ะ
เป็นหมวดยาลดความดันนี่ล่ะพี่น้อง
มุ่นเขา แม่นจ้ะ
เอา
แต่
เก็บเอาในสปอบ
เก็บแล้ว
เอา เอาสามเงาเด้อ
สั่งเอา
แม่น
เอาไปมุ่นเขาลองเนาะ
แม่น
แต่ว่า เอฟ ซี เห็นว่าหากมันเอาไปอันนี้ได้
บ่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 หากดอกสปอบ
ปาดเอาเนาะ
แม่นปาดเอาเลย
โอ้ย
งามแฮง
พี่น้องเอ้ย
อย่างสวยเลยพี่น้อง
ดอกดินจ้า พี่ โอ้ย พี่ตนะ
บ่ เอาอยู่บ่ต้น
เอาเลยเนาะ เดี๋ยวเด้อ
มื้อนี้ล่ะพี่น้อง สิเอาไปตำตำแล้วกับ กองใส่น้ำเข้ามาเนาะ
มา แม่นจ้ะมุ่นเขา โอ้ย
หนึ่งให้พี่น้องเบิ่ง
ฟาดเอาจุ่มเดียวเนาะ
เงานี่แฮง เงานี่แฮงงามแฮง
โอ้ย จุ่มเดียวนี่นี่ม่วนนี่มืออื่นเนาะอุ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น
เอามือใหม่จังสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องตัวนั้น
แบบ แบบงามเลยจ้ะ
ให้มันออกดอกก่อนเนาะ
จ้า
เอา สำหรับคลิปวันที่สามสิบสิงหาหกหกพี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดม่านมื้อนี้ก็ เหลือน้อยเดียวก็เต็มเนาะสปอบเนาะ
จ้ะ แต่ว่าฝนมานั่งก่อน
ฝนไก่สิมาแล้วพี่น้อง แต่ว่าลิ้นไปหลายรอบแล้วเนาะ
จ้ะ
เป็น เห็ดเผิงแล้วพี่น้องมื้อนี้
ส่วนมากจะเป็นเห็ดเผิง
เห็ดดอกบ่ค่อยมีเนาะสปอบเนาะ
จ้ะถ้าเห็ดเผิงออกเห็ดดอกจะบ่ค่อยมีจ้ะ
อืม
เห็ดกอก็ได้น้อยหนึงเนาะ
แม่น เป็นเผิงข้าลายเผิงขาวเผิงไข่นี่แหละพี่น้อง
เผิงน้ำอ้อยจ้ะ
เอาสปอบลาพี่น้องกลับบ้านมัน
สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวปอบกัตนาคงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ มาตามหาเห็ดเผิงเนาะตาหนาเนาะ
แม่น
กะมันสุดยอดอยู่จ้าพี่น้องเห็ดเผิงกำลังออกใหม่จ้า มื้ออื่นก็มาลุ้นมาติดตามมึงเด้อจ้าว่าสาวปอบกับตาหนาสิพาไปป่าใดไม้ใดแล้วก็มันเฮ็ดจังแน่จ้า
เอาสำหรับไม้ของเฮามามื้อนี้ก็ มาป่าน้องเมฆพี่น้องมื้อนี้ เอาก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำแน่ เอาคลิปหน้ามื้อหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณครับผม อ่ะมื้ออื่นไปลุ้นกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าสินำเห็ดเผิงเข้าค่ำ บ่คือพี่น้องดอกมันดำแฮงเนาะสปอบ
ดอกดำแห้งจ้ะ
เอา ฝนก็สิมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ฝนไหลเนาะ
จ้ะ